สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้เอาผลงานการเคลือบแก้วนะครับรถฮาร์เลย์มาให้ชมนะครับ เคลือบแก้วรถฮาร์เลย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับชิ้นชิวหน้านะครับ เงาแวบ เงาแวบเลย อ่าครับไล่ต่ำลงมาครับไล่ต่ำลงมา เราเคลือบให้หมดนะครับเคลือบแก้วให้หมดนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าสปอตไลท์อะไรต่างๆเราเคลือบให้หมดนะครับ ก็บอกโช้คเราก็เคลือบนะครับบังโคลนหน้าเราเคลือบให้หมดนะครับ อ่าครับ โครเมียมต่างๆนะครับเราขัดเงาให้ใหม่หมดนะครับเราขัดเงาครับเคลือบแก้วให้นะครับในบางจุดที่เคลือบได้เราเคลือบให้หมดนะครับจุดไหนที่พอเคลือบได้เราเคลือบให้หมดนะครับ จุดไหนเคลือบได้เราเคลือบให้หมดเลย มาดูถังน้ำมันกันนะครับ เคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วเซรามิก สิบ เอช นะครับน้ำยาแท้ญี่ปุ่นนะครับ อ่า เครื่องนงเครื่องหนังเราใช้น้ำยาขัดเงาให้ใหม่หมดนะครับเครื่องหนังเคลือบแก้วไม่ได้นะครับเรามีน้ำยาขัดให้นะครับ ขัดให้นะครับเพิ่มความเงางามนะครับ ทำให้หนังนะครับมีอายุการใช้งานที่ เงาขึ้นนะครับคงทนมากขึ้น อ่า อันนี้เคลือบหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับเคลือบหมวกกันน็อกเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับเงาแวบเลย เบาะก็เป็นหนังนกกระจอกเทศนะครับ เบาะเป็นหนังนกกระจอกเทศเราก็ ขัดเคลียร์หนังให้หมดนะครับขัดเคลียร์หนังให้หมดนะครับ ขับเคลียร์หนังให้หมดอ่ามาค่อยๆไล่ดูรายละเอียดกันนะครับคลิปอาจจะยาวสักนิดนึง อ่านี่นะครับ นี่กระเป๋าข้างนะครับเคลือบแก้วนะครับเซรามิก สิบ เอช นะครับน้ำยาแท้จากญี่ปุ่นนะครับ เงาแวบนี่นะครับเงาแวบ เงาวิ่งวิ่ง อ่านี่เลย เงามากนะครับ แก้วเซรามิก สิบ เอช นะครับ สนใจนะครับท่านใดนะครับรักรถของท่านนะครับอยากเคลือบแก้วนะครับ ไว้ใจฝีมือกันนะครับ ใช้บริการได้เลยเรื่องสีไว้ใจผมครับผมเป็นช่างทำสีครับ ผมย่อมเข้าใจสีเข้าใจแลกเกอร์ได้ดีนะครับ เคลือบแก้วให้หมดนะครับเงาแวบ เงาวิ่งเลยนะครับเคลือบแก้วให้นี่นะครับเงาใสๆเลยนะครับเงาใสๆเลย ด้านท้ายนี่เคลือบให้หมดนะครับเคลือบให้หมดนะครับ นี่นะครับเคลือบให้หมดนะครับเงาแวบ เงาแวบนะครับเงาแวบ เคลือบให้หมดนะครับเคลือบให้หมดเงาปิ้งเลย เงาใสๆเลยนะครับเงาใสๆปิ้งปิ้งเลย นี่นะครับ ใสมากใสปิ้งเลยเห็นผมชัดเจนเลย อ่าอันนี้ชุดกล่องท้ายเป็นชุดหนังนะครับหนังนกกระจอกเทศนะครับ เราขัดเคลียร์ ผิวหนังให้หมดนะครับขัดเคลียร์ผิวหนังมีน้ำยาเฉพาะหนังโดยเฉพาะนะครับลงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้หนังนกกระจอกเทศนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจเคลือบแก้วเซรามิก สิบ เอช นะครับ ติดต่อสอบถามราคากับทางร้านได้นะครับ ของเราเป็นน้ำยาเทเลเซรามิก สิบ เอช นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ชุดโครเมียมต่างๆนะครับเราขัดเคลือบให้หมดนะครับ ใสๆปิ๊งๆ ยังไงก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถมากครับที่ ไว้ใจนะครับฝีมือนะครับ ใช้บริการร้านผมนะครับจัดให้ไม่ผิดหวังครับเรื่องสีนี่ ผมเป็นช่างสีครับย่อมเข้าใจสีเข้าใจเนื้อแลกเกอร์ดีนะครับว่าทำยังไงให้มันเงาให้มันกลับมาฉ่ำ นี่นะครับ เซรามิก สิบ เอช นะครับ ให้ดูชิ้นหน้าอีกทีใสๆปิ๊งๆตอนมาไม่ใช่สภาพนี้นะครับตอนมาไม่ได้เงาวิ่งขนาดนี้นะครับรับประกันเลย พี่เจ้าของรถเห็นต้องเห็นถึงความแตกต่าง อย่างมากแน่นอนว่าเงามากมาย เงาวิ่งวิ่ง ยังไงท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านเราเป็นร้านทำสีมอเตอร์ไซค์นะครับ บริการใหม่ของเราก็มีเคลือบแก้วนะครับเซรามิก สิบ เอช นะครับ แล้วก็รับหุ้มเคปล่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ผ้าแท้นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ